มาที่สามีตีตรานะครับถ่ายทำกันมา หก เดือนก็เพิ่งจะปิดกล้องไปนะครับฉากจบที่จะได้ชมต่อไปนี้ครับผู้จัดแอนทองประสมนะครับก็ขนไปที่ฟาร์มนมนะครับเป็นฉากจบที่จังหวัดสระบุรีนะครับฉากนี้ได้คุณโบเบญจวรรณนะครับมาเป็นดารารับเชิญเป็นสาวแหม่มนะฮะเดินทางมาจากเมืองนอกแล้วก็คอยยั่วนางเอกตลอดเวลาให้ห่วงหวงพระเอกไปด้วยครับ
ปิดกองละครสามีตีตราผู้จัดละครแอนทองประสมก็ยกทีมกันไปถ่ายทำฉากจบสูดอากาศสดชื่นกันที่ฟาร์มนมจังหวัดสระบุรีกับฉากที่นางเอกสาวกรัดพลอยเชอร์มานแปลงโฉมจากสาวไฮโซมาเป็นสาวชาวไร่ทำฟาร์มนมซึ่งพระเอกหนุ่มพิสุทธิ์โป๊ปธนวัฒน์ที่เพิ่งกลับมาจากเมืองนอกก็ตามมาหาสาวพลอยโดยควงแหม่มสาวนอกที่งานนี้รับบทโดยโบเบญจวรรณมาขี่จักรยานหวานสวีทแกล้งให้นางเอกหึงหวงจนสาวพลอยนั้นต้องทั้งขี่จักรยานและรถ เอ ที วี คอยแอบตามดูพระเอกหนุ่มแต่งานนี้ดูเหมือนสาวพลอยจะติดใจกับการขี่รถ เอ ที วี ที่แม้จะเบรกไม่อยู่ไปบ้างหากไม่ติดว่าอากาศร้อนเจ้าตัวก็จะขี่ เอ ที วี ชมวิวทั่วฟาร์มค่ะ
ตัวกระหลัดค่ะก็คิดว่าลอร่าเนี่ยคือคู่มั่นจะมาแต่งงานที่นี่อะไรอย่างเงี้ยก็ยิ่งแบบ เจ็บจืดเจ็บจืดมาตอกย้ำฉันทำไมฉันอุตส่าห์แบบหนีมาทำฟาร์มโคนมอยู่ที่นี่แล้วอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆนะเหมือนขี่ฟีโน่ <laughs> มันไม่ทำอะไรอะมันแค่มี บิดซ้ายบิดขวาไม่กลัวไม่มีอะไรน่ากลัวเลยค่ะสบายโบไม่ไหวหรอกเขาเอาจากย้ายเล่าก่อนเพราะขาไม่ค่อยถึงนะโบ เออ
เขาขี่ม้ายากกว่าอีก เอ ที วี กระจอก
โอ้ย
เห็นความเหน็ดเหนื่อยและความทุ่มเทของเหล่านักแสดงกับ หก เดือนตลอดการถ่ายทำแฟนช่องสามก็ต้องคอยมาติดตามลุ้นเรื่องราวความรักโรแมนติกดราม่าในละครสามีตีตากันค่ะจุฑาทิพย์ภักดีกุลรายงาน